สรุปข่าว กรณีศาลสั่งจิ๋ม มยุรฉัตรเป็นคนไร้ความสามารถ ข่าวนี้กล่าวถึงกรณีที่ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ประกาศศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ที่มีคำสั่งให้จิ๋ม มยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวชผู้จัดละครชื่อดัง เป็นคนไร้ความสามารถ และให้อยู่ในความอนุบาลของเจษณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิเวชลูกชาย ต่อมา จ่ายศศินีณัฐนคร ลูกสาวของจิ๋ม มยุรฉัตรและเจษณัฐพงษ์ได้โพสต์ข้อความชี้แจงและขอบคุณกำลังใจดังนี้ 1. คำชี้แจงจากจ่ายศศินี สาเหตุ คุณแม่ไม่สบายด้วยอาการเสื่อมทางสมองตามวัยมาเป็นเวลาหลายปี ภายหลังเจษชี้แจงว่าเป็นอัลไซเมอร์ ความจำเป็นทางกฎหมาย กระบวนการทางกฎหมายนี้มีความจำเป็น เพราะคุณแม่เป็นผู้บริหารที่มีหน้าที่ตัดสินใจ และอนุมัติงานเงินในบริษัท แต่ถึงวันที่คุณแม่ไม่สามารถตัดสินใจได้จริงๆ ทางเรื่องงานและสุขภาพ จึงต้องดำเนินการเพื่อให้ลูกๆจัดการแทนได้ เพื่อป้องกันการแอบอ้างและปกป้องสิ่งที่แม่ทำงานมาทั้งชีวิต สภาพความเป็นจริง แม้คำทางกฎหมายจะเข้มข้น แต่ในความเป็นจริง คุณแม่ยังยิ้มแย้มน่ารักเสมอ มีหลานชายคินคิน คอยดูแลเรื่องยา และสามารถออกไปเดินเล่นได้บ้าง การดูแล จ๋าเจษและครอบครัวจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุด 2. คำชี้แจงจากเจษณัฐพงษ์ยืนยันสาเหตุ ชี้แจงว่าคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้ตามวัยผู้สูงอายุ และมีปัจจัยด้านกรรมพันธุ์ร่วมด้วย เหตุผลของกระบวนการศาลเป็นเพียงขั้นตอนทางกฎหมาย เพื่อให้ลูกๆสามารถจัดการธุรกรรมต่างๆ แทนคุณแม่ ได้อย่างถูกต้องตามสิทธิ์ และเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านเท่านั้น ความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่มีความขัดแย้งหรือประเด็นเรื่องทรัพย์สินใด ๆ ตามที่บางกระแสเข้าใจผิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการรับรู้และตัดสินใจร่วมกัน ให้กำลังใจผู้ดูแล ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังดูแลผู้ป่วยด้วยโรคทางสมอง โดยระบุว่าโรคนี้ยังไม่มียารักษา ทำได้แค่ประคองอาการ และผู้ดูแลมักจะโดดเดี่ยวกว่าคนป่วยมาก โดยสรุป ครอบครัวยืนยันว่าการดำเนินการทางกฎหมาย เป็นไปเพื่อดูแลผลประโยชน์ และจัดการแทนคุณแม่ซึ่งป่วยด้วยภาวะอัลไซเมอร์อย่างถูกต้อง ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งในครอบครัว และยังคงดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุดด้วยความรัก
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ